วันนี้เรามาทำไก่อบนะครับผมก็เดี๋ยว ถึงขั้นตอนจะอบแล้วนะครับ ก็เลยเครื่องเทศนิดนึง
โอเคเลยครับผมเขาเรียกฮันเล่ฮันเล่ครับ
งั้นก็เดี๋ยวเข้าเตาอบไร้น้ำมันกันเลยนะครับ ก็ ตั้งไฟนะครับ ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราอบเลย โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกับไก่อบสมุนไพร ได้ยินเสียงหลังบ้านไหมครับ น่าทานมากน่าทานมากดู โสดจีบได้นะครับทำอาหารเป็น แม่แล้วไอ้กระเทียมล่ะ
รีบใส่สิ
อ๋อเหรอ มาดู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 ไม่ได้ไหมนะครับวันนี้เป็น สูตรสูตรสูตรซอสสูตรซอสกันเมนูหน้าครับ
เจอ
ก็เมนูที่สองครับผัด
กะเพราหมูชิ้น
ผัดกะเพราหมูชิ้นครับผมโอเค เรียบร้อยทานทาน เมนูสุดท้ายครับส้มตำปูปลาร้าโอเค
แต่ไม่มีปู
ได้แล้ว สีสันหน้าตราบักหุงเหิมครับบักหุงเหิม คนถามว่าบักหุงเหิมคืออะไรบักหุงสุกนั่นแหละครับมะละกอสุกมะละกอสุก อร่อยวันนี้แถมพวงหรีด